ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะฮะคุณทอม เครือโสภณนะฮะเป็นนักธุรกิจเนี่ยแกก็รีวิว ว่าแกเองเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยฉีดวัคซีนในไทยไปแล้วหลังจากนั้นได้มีการปรึกษาคุณหมอนะครับว่าถ้าเกิดผมบินไปที่อเมริกาแล้วผมได้มีโอกาสฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยผมฉีดได้ไหม
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าทางคุณหมอบอกว่าฉีดได้ไม่เป็นไร นะฮะปรากฏว่าคุณทอมแกไป
ค่ะ
แกไปทำงานของแกนะฮะไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณทอมก็รีวิวบอกว่าไปถึงก็จับผมฉีดเลย เป็นไฟเซอร์นะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับลองไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
อืม
อยู่ที่อเมริกานะครับ ฉีดไฟเซอร์ Very nice nurse.
นี่
Doctor. I'm so excited.
Relax.
Okay, I think I relax.
Okay, there you go. <laughs> Yeah, I can feel you relax.
I'm relaxed now. นะครับที่อเมริกานะครับ ไม่ต้องรอแถวเลย มาฉีดไฟเซอร์ได้เลย ใครมาฉีดก็ได้
Okay, after your shot, you can feel soreness in your arm.
Oh, that was fast.
So
I feel good actually.
later on. So just try to move your arm as much as you can. The more you move it, the less sore. And then usually
นี่
after the first dose, you will feel the symptoms of flush.
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือคุณทอม เครือโสภณนะฮะนักธุรกิจไทยเนี่ยแหละครับก็รีวิวฮะ หลังไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครับที่สหรัฐอเมริกาพร้อมยืนยันว่าทำได้ง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็ฟรีด้วย ปรากฏหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะฮะท่านก็เป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็แถลงตอบโต้ทันทีครับบอกว่ากรณีมีกลุ่มคนไทยเนี่ยเช่าเครื่องบินเหมาลำนะฮะไปเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดโดยเฉพาะวัคซีนต่างๆนานาที่ประเทศอเมริกาเนี่ยได้ฟรีเนี่ยนะครับและก็ไม่ต้องรอคิวไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยนะฮะจากการสอบถามไปที่กระทรวงการต่างประเทศก็แจ้งว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง นี่นะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกแบบนี้นะครับท่านยังตอบต่อด้วยนะฮะบอกว่าโดยหากเราใช้สามัญสำนึกเล็กน้อยในการวิเคราะห์ ที่อเมริกาเนี่ยยังฉีดคนของเขาไม่ถึงครึ่งแล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไรถ้าฉีดแบบเสียเงินก็ยังคงพอมีเหตุผลแต่คนอเมริกาเองก็ยังฉีดไม่ครบแล้วคนชาติอื่นจะฉีดฟรีก็ไม่สมเหตุผลโดยกระทรวงการต่างประเทศให้ข้อมูลว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเอาลองฟังเสียงนายแพทย์โอภาสดูครับ
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้สามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาเขายังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไร ฟรีด้วยอีกต่างหากนะครับ คือถ้าเสียสตางค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับ แต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลยแล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรีนี่ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับผม
นี่แหละครับส่วนทางคุณทอม เครือโสภณเองพอได้ยินแบบนี้โอ้โหสวนหมัดเข้าไปคางทันทีนะฮะก็สวนกลับทันทีออกมาตอบโต้ทันทีนะครับบอกว่าแหมอธิบดีกรมควบคุมโรคนี่ไม่รู้จริงเกี่ยวกับวัคซีนในสหรัฐ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เจ็ดโมงเช้านะครับ ที่นครลอส
โดยเฉพาะรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะที่ให้สิทธิ์ทุกคนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้ถือพาสปอร์ตไทยผมยืนยันว่าหมอโอภาสได้โกหกคนไทยแล้วก็ไม่รู้จริงและก็พูดมั่วไปสิ่งที่ผมพูดไปมันจะโกหกได้ยังไงในเมื่อผมไปสัมผัสมันมาเอง ฟังดูครับ
มีหมอโอภาสอะไรเนี่ยนะอธิบดีกรม คุมโรคอะไรเนี่ยนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะ ได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่าไอ้ทอมมันมั่วเป็นไปไม่ได้ที่อเมริกาเขาจะฉีดวัคซีน ให้ใครก็ได้เมื่อมาเหยียบประเทศเขาแล้ว คุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโรคอันนี้ได้เลวร้ายมากผมขอยืนนะครับว่าหมอโอภาสได้โกหกคนไทยแล้วไม่รู้จริง แล้วก็พูดมั่วไป สิ่งที่ผมทำรายงานไปมันจะโกหกได้ยังไงมันจะไม่จริงได้ไงก็เมื่อผมได้สัมผัสเองเลยแล้วบอกว่ามันจะจริงได้ยังไงให้ใช้การคิดกันหน่อย อเมริกาเขายังฉีดให้คนเขาไม่พอเลยเขาจะมานั่งฉีดให้คนต่างด้าวได้ยังไง คุณหมอครับคุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าคุณหมอกล้าพอนะที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะมาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับ
นี่แหละครับ
อืม
คุณทอมท้าเลยบอกไปดีเบตใน Facebook ไหม ไม่ต้องในเฟซก็ได้ครับมาที่โหนกระแสก็ได้
ค่ะ
ผมอยากฟัง นะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนอยากฟัง
อืม
โหนกระแสยินดีนะครับ เนี่ยแหละฮะก็ ถ้าอยากจะมาทั้งสองท่านจะได้รู้เลยข้อเท็จจริงมันคืออะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณทอมเองก็ออกมาสวนแบบหนักหน่วงมาก
อืม
นะครับ ส่วนทางฝั่งของเอ่อ อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็ยืนยันบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เหมือนแบบสามัญสำนึกสักเล็กน้อยก็จะทราบ
อืม
ทางคุณทอมก็ออกมายันเลยบอกโอ้โห พูดแบบนี้คือแกก็สวนหนักขออนุญาตไม่เอ่ยแล้วกัน <laughs> แต่แต่ก็พูดแรง
ค่ะ
นะครับ เนี่ยเป็นประเด็นกันอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ยังมีคนที่เขาเดินทางไปอเมริกาเขาก็ออกมาพูดกันอีกหลายคนเหมือนกันบอกว่าเขาไปแล้วเขาก็ได้ฉีดจริง
อืม
ก็เลยยังสับสนว่าคืออะไรกันแน่คือเราเองเราไม่ได้ไปไง
ค่ะ
เราก็คือจะฟังแค่มุมของการบอกเล่า มีเหตุผลทั้งสองฝ่าย แต่คนที่พูดถึงในการที่ไปแล้วได้ฉีดเนี่ยจะพูดเยอะกว่า <laughs> เท่าที่ได้ฟังมา
ค่ะ